ลองดูซะละซะละ
ว่าพี่น้อง
ปุ่มหล่นบ่อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ
ว้าย
้
เฮ้
โอเคแล้ว
ย ว้าเออแมวนี่
หนีจากหันหนีหัน หนีหัน
อินฮา
อืม ได้ป่าปนได้ป่าปนแรงตัวเนี่ย
มื้อเช้าได้ปลาปูนทุกมื้อเลย
อืมอืมจะไปอยู่หัน
ที่อยู่นี่อันนั้นมันขวางทาง
จะไปอยู่หันจะไปอยู่หันแดดเข้ามาเข้ามาแล้วโอ้ยป่าปนแรงมาเนาะนี่ไหม ดึงมาอีกโอ้อ้า
ว้า ย
วอีกแล้ว
มื้อนี้คือได้ปลาเยอะแท้
อืมไปเข่งไปปนแรงกันนะ กินแต่ปลาน้อยนะเราบ่ต้องกินดอกปลาใหญ่
กะหนูอยากกินปลา อันน้อยไหมกะหนูโซ่
อืม อืม
เมื่อเออหนูอยาก ซื้อน้ำโคกว่ะ
อืม ไม่ว่าในนั่นแหละ
เฮ้ย
กี่เดือน
เฮ้ยนี่ยังนี่
กี่เดือน
พอมันเสียออกแล้วแท้น่ะ
รอดรอดจับมันไว้เอา เช็บเบิ้งมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาอีกละอีกละอีกละไปละดึงตับนั่น
ดินใส่ตาดินใส่ตาอีก
แล้ว
พ่อมันกินยัง
กินไส้เดือน
เล่น
อืม
จ้า
แล้วมันจะกินข้าวเจ้าหุงแล้วเข้ม ปื๊ดไปเนี่ยตึ้งโอ้ยมัน เอาไหมไหม
พ่อพ่อ
อ่า
เสื้อผ้านี่คืออยู่ในตู้เย็น
บลูคือกัน
เล่น
เอายังไว้ไว้ตู้เย็น ถามมันดู ดึงสองสามเอาไปแล้วดึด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 
เสื้อผ้ามันก็อยู่ในตู้เย็น นี่
อืม
มึงอ่ะ
อืม
มันอยู่ในถุงกระเล่าใส่ให้มันเย็น อะหนูอยากมาใส่ให้มันเย็นก่อนนะ
เกิดไหนบ่
นี่ทำไม
เลี้ยวบ่
ไม่
เลี้ยว
ซื้อสุดมาใหม่
เลี้ยวบ่ แสดงว่าอีลาบ่เห็นบ่เห็นบ่
มาบ้านจะพาแล้ว
เดี๋ยวพาแม่จุ้ยเอาให้บ่เห็นนั่นบ่ หัวจังเห็นนั่นบ่ หัวจังเห็น <laughs> ฮะ
นี่ไง
ว่าโอ้
นี่
ย
สวยปะ
สวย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 เอาไว้ก่อนมาแรงครับตรง
นี่สวย มื้อนี้หนูสีนุ่งใส่นอน
อืม
มื้อนี้หนูเนี่ยของหนูยานเนี่ย
ลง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 
ฮะ
ลงลงลง
ดึบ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  กินบ่ เห็นปะได้ได้กระตุกบ่เนี่ย อืม มันบ่แล้ววะโอ้ย ฮะ ตืด
เดี๋ยวลบเร็ว
คือวะ อืมเห็นไหม ปลาหน่อยมันเป็นแบบนี้